ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ ช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับอาตอนนี้ก็ นะครับนางลำหรือนะครับคณะทางบ้านกกอกนะครับ ก็ได้เดินทาง มาถึง นะครับบริเวณหลัง นะครับศาลาทรงไทยนะครับปู่ปาริจิตนะครับจำลองนะครับ ก็ นะครับเพื่อ นะครับมาลำ นะครับแก้บนนะครับก็จะมาหลายๆนะครับหลายๆคนนะครับตอนนี้นะครับ ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับเพื่อมานะครับแก้บนนะครับแก้บน มาแก้บนนะครับลำแก้บนนะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับก็จะมี ช่องนะครับลุงวางกกอกนะครับช่อง นะครับเบาบัตรกกอกนะครับช่อง แม่เบ้นกกอกนะครับที่มองเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ เดินทางมานะครับ ตอนนี้ก็กำลังไหว้นะครับปู่นะครับบริเวณ นะครับที่ลำแก้บนก็จะเป็นหน้าบริเวณหน้าปู่ นะครับยศสุวรรณนาคานะครับ ยศสุวรรณนาคา แล้วก็ ตรง นะครับลาน ข้างๆนะครับลานปู่จำลองนะครับปาริจิตนาคราชนะครับ นะครับตอนนี้ก็ นะครับก็กำลังเตรียมนะครับเครื่อง เส้นเครื่องไหว้ต่างๆนะครับ นะครับ ก็กำลังเตรียมเครื่องเส้นเครื่องไหว้ต่างๆอยู่นะครับขณะนี้นะครับ อันนี้ก็ดูนะครับบริเวณนะครับ บริเวณ ล้อมรอบนะครับล้อมรอบ นะครับไปจนถึงนะครับบริเวณนะครับกำลังก่อสร้างนะครับยกโครงมุงหลังคานะครับ ยกโครงมุงหลังคาอยู่ขณะนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็ นี่นะครับด้านนี้ก็ ข้าวนะครับก็เก็บเกี่ยวนะครับผลผลิตนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเอาขึ้นยุ้งขึ้นสาง ก็ยังไม่ถามนะครับว่าได้กี่กระสอบจากกระสอบนะครับก็ยังไม่ถามอยู่นะครับ อันนี้ก็ ที่มองเห็นก็จะเป็น บริเวณที่พักนะครับที่พักของยูทูบเบอร์นะตอนนี้ก็กำลังยกโครงมุงหลังคานะครับก่อสร้าง ของนะครับเมฆสตอรี่อยู่นะครับ เมฆสตอรี่อยู่ข้างๆบ้านจิมมี่เรื่องจริงนะครับถัดไปนะครับ ตอนนี้แล้วก็บ้านของ ไทยบ้านนอกเด้อนะครับช่างดำนะครับก็กำลัง นะครับตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่นะครับช่างดำนะครับกำลังติดอิฐบล็อกนะครับติดอิฐบล็อก
อืมศาลาสีเหลืองใช่สิ
ก็ตอนนี้ก็ กำลังออกมานะครับพักผ่อน
สวยงามจังเลย ตาฟื้นก็กำลังไลฟ์สด
อ้าวอันนี้ก็ลุงหว่างกกอกนะครับก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับอ่านะครับ
ครับผม เดินทางมาถึงแล้วโอ้มาถึงมาถึงวันนี้สวยงามมาก
อ่านะครับ เดินทางมาถึงก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ เออครับ
อ่าตอนนี้กำลัง ทำก้อนเมฆให้ อาองค์ปู่ปาริจิตลอยนะครับลอยนะครับ ตอนนี้นะครับช่างกำลังดำเนินการ นะครับเรามาก็จะมีห้องน้ำห้องส้วมนะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยแต่ก่อนก็จะมี ห้องเดียวนะครับสำหรับ ดาวเรืองนะครับก็จะปลูก นะครับสวยงามงดงามมากนะครับส่วนดาวเรืองนะครับตัวนี้ นี่นะครับก็จะปลูกล้อมล้อมสระนะครับอีกสักหน่อยนะครับคงจะสวยงามอันนี้ก็ได้ นะครับจากความ นะครับอนุเคราะห์นะครับจาก ครอบครัวของ นะครับคุณยูโกะนะครับยูโกะหรือยูกินะครับ Channel นะครับ นะครับนำมาให้นะครับ ศาลานะครับสีทองคำหลังนี้ก็จะเป็น ศาลาของคุณ นะครับของ คุณ ธิดานะครับธิดาเศรษฐีนะครับหรือคุณยูโรธิดาเศรษฐีนะครับมา มอบให้ลุงพลป้าแตนแล้วก็ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ไว้ใช้เป็นที่นั่งนั่งเล่นนะครับของ นะครับทั่วๆไปนะครับทั่วๆไปนะครับ ตอนนี้ก็มีพวกเราเดินทางมานะครับ นะครับ แต่ก็ไม่ ดูแล้วก็จะเป็นช่องนะครับของ แม่เบ้นนะครับแม่เบ้นกกอกนะครับบ่าวบัตรกกอกนะครับ นะครับก็เดินทาง นะครับมานะครับบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็ ครับตอนนี้ก็ กำลังเตรียม นะครับเตรียมเครื่องนะครับเตรียมเครื่องถวายนะครับ เตรียมเครื่องถวายนะครับแก้ นะครับถวายแก้บะแก้บนนะครับ ก็จะมีช่องนะครับบ่าวว่างลุงว่าง ลุงว่างนะครับลุงว่าง นะครับอันนี้ก็จะเป็น นะครับลุงว่าง กกอกนะครับลุงว่างกกอกนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็รถโม้ปูนนะครับมาไม่รู้จะเลี้ยวไหน รถโม้ปูนนี่ไม่รู้ของใครนะครับมาแล้วนะครับ โอ้ ของ นี่ อืม ของอ่านะครับเราก็จะไปดูนะครับ กดไปดูว่ารถปูน เออไปไหม
เออเดี๋ยว
บ่เดียวและเดียวนี่แหละนี่นี่คาซิมาเทปูนแล้วเนี่ย นี่นะครับก็เป็นภาพนะครับสวยงาม นะครับน่าดูนะครับ นะครับของ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น นี่ก็เป็นรถปูนมาเทพื้นนะครับทุ่งนานาก็เสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้ นะครับเสร็จสับเรียบร้อยนะครับตอนนี้กำลัง ยกโครงมุงหลังคานะครับของ เมฆสตอรี่นะครับเมฆสตอรี่นะครับ อันนี้ก็เป็นโซน นะครับที่พักอาศัยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตาม นะครับช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับตอนนี้ นะครับเดี๋ยวก็จะไปช่วย นะครับการก่อสร้างนะครับ นะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้นะครับ นะครับ ก็ฝากนะครับกดติดตามนะครับช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยครับขอบคุณครับสวัสดี